โอเคครับพอดีว่ามีพัสดุมาจาก Phoenix NEXT นะครับเขาได้ทำการส่งมานะฮะก็ส่งมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับก็ดองไว้นะครับยังไม่มีเวลามาถ่ายนะฮะมาส่งเรียบร้อยก็จะได้ถ่ายรีวิวสักทีเนาะก็อันนี้จะเป็นของงานหนังสือพี่ Phoenix NEXT เรานะครับในเดือนตุลาคมนะครับอันนี้จะเป็นเดือนของเมื่อต้นเดือนนะฮะก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มงานหนังสือเนี่ยเขาก็ได้เปิดให้ pre หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็มี LC ใหม่มีเล่มต่อมี Limited Set ก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกซื้อนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเดือนตุลาเนี่ยผมโดนไม่กี่เรื่องเองนะครับสำหรับงาน Phoenix NEXT ในต้นเดือนตุลาเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมจะไปโดนของเดือนพฤศจิกามากกว่านะครับที่จะมีทั้งเอมิรุโกะจังเล่ม2มีทั้งไอคุณไก่โต้งมีทั้งไอ เรื่องอะไรนะ9สิงหาอะไรนั่นแหละนะครับมันมีหลายเรื่องที่ผมรู้สึกให้ความสนใจอยู่นะฮะแต่ก็ งบในช่วงงานหนังสือที่ผ่านมานี่คือแบบปลิวไปแล้วนะครับลอยไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่กลับมาแล้วล่ะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามที่จะซื้อเอาแต่เรื่องที่สนใจเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็พยายามจะไม่เอาแบบเป็น limited set แบบจ๋าๆเลยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้มาแกะกล่องกันเลยนะครับผมเพิ่งมาแกะก็ไม่รู้ว่าจะได้ของครบหรือเปล่าแล้วไม่รู้ว่าถ้ามันผิดพลาดอะไรจะได้เคลมหรือเปล่านะฮะก็มาดูกันสดๆเลยครับผม ปึ๊บ ก็จัดส่งโดย SCG นะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับวันเดียวก็ถึงแล้วนะครับแต่เพียงแค่ มันจะไปเสียเวลาก็ตอน pre-order นี่แหละนะฮะของทาง Phoenix เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ pre-order ต้นเดือนได้ปลายเดือนนะฮะ มาดูกันครับผม ปึ๊บอันดับแรกที่ผมเห็นก่อนเลยนะครับก็จะมีโปสการ์ดนะครับนะก็ถือว่าน่าจะเป็นของแถมที่หลายๆคนเนี่ยแบบโอ้โหอยากจะได้กันมากที่สุดนะครับคือหนังสือเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่อยากได้โปสการ์ดเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> เนาะถ้าเป็น limited set เนี่ยคงจะไม่พลาดนะครับแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายทำของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสงแบบมีแฟลชอะไรมาบังตาอะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีเงาอาจจะมีอะไรแบบนี้มาบังก็ต้องขออภัยเพราะว่าตอนนี้แฟลชผมกำลังมีปัญหานะครับเวลาถ่ายแล้วมันแบบมันร้อนเร็วนะฮะก็เลยทำให้วันนี้ก็เลยเปิดไฟแล้วก็มาถ่ายกันแบบสดๆเลยนะครับมันอาจจะมืดหน่อยก็ขออภัยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบเสร็จนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะฮะก็จะมีจำนวนทั้งหมด2เล่มนะครับก็จะเป็น LC ใหม่ทั้งหมดนะครับ2เรื่องเลยนะฮะว่ามีเรื่องอะไรก็มาดูกันครับผม ที่สั่งมาทั้งหมดนะครับก็มีจำนวน2เล่มอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็นี่มีโปสการ์ดแถมมาในตัวเล่มนะครับเขาก็จะซีลพร้อมกันกับตัวรูปเล่มเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยราคาเล่มละ145 บาทนะครับราคาเล่มละ145 บาททั้ง2เลยนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับค่ายของนกย่างเนี่ยเขาก็จะใช้ราคานี้นะครับแต่กระดาษของเขาเนี่ยจะเกรดเดียวกับของญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับก็แล้วแต่คนนะเนาะมันบางคนเขาก็อาจจะรับไม่ได้กับราคานี้นะครับเพราะว่ามันก็สูงเกินไปสำหรับบางคนนะเนาะก็พอเข้าใจได้นะครับเรื่องที่ผมได้ทำการสั่งมานะครับผม นั่นก็จะมีเรื่องนี้นะครับผมมหาสงคราม32แม่มดนั่นเองนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องบอกเท้าความก่อนเลยว่าเรื่องนี้ผมดูหน้าปกแบบแวบแรกเท่านั้นนะผมนึกถึงไอ้เรื่องมหาศึกคนชนเทพเลยนะครับซึ่งมันมีความคล้ายกันมากๆเลยนะครับการทำแบบปกประชันหน้ากันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันเริ่มต้นด้วยมหาสงคราม32แม่มดใช่ไหมอันนั้นก็จะเริ่มต้นด้วยมหาศึกคนชนเทพเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเรื่องไหนที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่ามหาเนี่ยมันอาจจะทำปกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นผู้แต่งเดียวกันหรือว่าเป็นผู้วาดเดียวกันอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือมันคล้ายมากๆนะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้ก็ลองจัดมาดูนะครับเผื่อมันจะมีความสนุกเทียบเท่ากับไอ้เรื่องมหาศึกคนชนเทพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็จากที่ตอนแรกเนี่ยหน้าปกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นลิปโป้กับไอ้ทอใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะก็คือมันจะประชันหน้ากันอย่างเงี้ยแหละนะครับเป็นผู้ชายทั้งคู่แต่อันเนี้ยสงครามแม่มดเนี่ยมันจะเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหนมชนนมกันเลย <laughs> นะครับโฟกัสตรงไหนไม่โฟกัสนะมันโฟกัสตรงนมซะงั้นนะฮะก็เป็นว่านี่ตามนี้เลยนะครับการซีลของเขาก็ซีลไม่ได้แน่นหนาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ซีลแบบปกติเลยนะฮะโอเคนี่อาจจะเห็นหน้าผมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดแฟลชนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ด้านหลังตามนี้นะครับผม เดี๋ยวก็มาดูอีกเรื่องต่อไปครับผมเรื่องนี้บอกเลยว่าของโคตรดีนะครับอนิเมะเนี่ยทำดีมากนะครับนั่นก็คือมิเอรุโกะจังใครว่าหนูเห็นผีนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เรียกได้ว่าโอ้โหผมต้องมาตามจริงๆเพราะว่าเห็นอนิเมะแล้วแบบโอ้โหทำดีมากนะครับก็คือดูตอนแรกแล้วก็รู้สึกติดเลยอะรู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบอะไรเป็นเน้นในทางของผีแนวสยองขวัญแนวแบบภูตผีปีศาจอะไรพวกนี้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันแทบจะไม่ได้ขายผีไม่ได้มีผีมาแบบมาหลอกหลอนเรามา jump scare เราอะไรขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครที่ดูก็จะรู้นะครับว่ามันขายแต่ service นะครับคือไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีแต่น้องมิเอรุโกะจังนี่แหละนะครับที่เป็นแบบตัวนำเรื่องเลยเป็นแบบตัวเด่นเลยของเรื่องนะครับที่จะมาในแนวของ service นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวผีที่ผสมความเป็น service ได้ลงตัวดีนะครับและอนิเมะเนี่ยเขาก็ทำแบบงานดีไงรู้สึกว่าแบบมันเบิ่มๆคือลือนะครับเพราะฉะนั้น Manga ผมจะพลาดได้ยังไงนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือ LC ในช่วงของเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันก็จะมีอันเนี้ยนะครับมิเอรุโกะจังเล่ม2นะครับก็จะมีทั้งหมด2เซตนะครับราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ก็จะแถมโปสการ์ดมาบ้างนิดหน่อยนะครับก็เป็นว่าไปสามารถไปตามกันได้นะครับตอนนี้เขาเปิด pre อยู่นะครับถึงวันที่3พฤศจิกายนนี้นะฮะก็เป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับก็แนะนำให้ไปดูอนิเมะได้นะครับก่อนที่จะไปตำ Manga ของเรื่องนี้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าน่ารักนะเรื่องนี้ผมดูแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเลยสักนิดนะครับออกแนวน่ารักซะมากกว่านะฮะ แต่ถามว่าฉากซึ้งมันมีไหมก็มีนะฮะบทมันจะซึ้งมันจะดราม่ามันก็ยัดมาได้แบบเอ้ยสมบูรณ์เลยนะคือแบบดูทุกตอนเนี่ยบางทีปรับอารมณ์ไม่ทันเลยนะบางทีก็ service จ๋าบางทีก็มาแบบโอ้โหดราม่าหนักหน่วงเลยนะครับเรื่องนี้ก็ ไม่พลาดไม่พลาดนะครับแนะนำนะอันดับแรกผมจะดูอะไรก่อนดีผมขออนุญาตดูน้องเอมิรุโกะจังก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะดูโปสเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ลืมแล้วว่าโปสเตอร์มันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มาดูกันที่อันนี้ฮะเป็นเหมือน Happy Halloween นะครับเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นวันที่31ตุลาคมใช่ไหมก็จะเป็นวันฮาโลวีนพอดีนะครับก็เรียกได้ว่ามาได้เหมาะเจาะพอดีนะครับวันที่ฮาโลวีนเขาจัดกิจกรรมไปแล้วนะครับแต่ผมมารีวิวช้าหน่อยนะฮะก็ตามนี้เลยโปสการ์ดก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ ปึ๊บก็เก็บไว้นะฮะแล้วก็มาดูกันที่ตัวรูปเล่มครับผม ก็น้องก็จะร้องไห้ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกันนะฮะด้านหลังก็ตามนี้นะครับ มองเห็นผีนะครับแล้วก็จะเป็นแบบชอบเมินผีอะไรแบบนั้นนะครับนอกจากจะเห็นผีไม่พอนะครับยังเห็นตืดด้วยนะ <laughs> นะก็นั่นแหละตามนั้นนะครับปึ๊บหน้าปกมาก็เป็นโอ้โหถือว่าทำออกมาได้แบบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยหน้าปกลายเส้นอะไรแบบนี้นะครับดูสยองขวัญดีนะครับเห็นไหมนะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านางเอกเราเนี่ยมันเห็นผีนะครับแต่มันก็เลือกที่จะเมินผีอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็จะมีน้องแมวนะครับน้องแมวนี่ถือว่าเป็นฉากหนึ่งที่ถือว่าทำเอาผมซึ้งใจได้เหมือนกันนะครับฉากน้องแมวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้องเอมิรุโกะแล้วก็เพื่อนของเขานะครับที่เรียกได้ว่าเบิ่มคืนลือเหมือนกันนะ ตามนี้เลยนะผมขออนุญาตแกะด้านหลังเอาอย่างนี้ออกนะฮะ โอเคนะครับก็ตามนี้เลยไม่มีอะไรนะฮะหน้าปกปุ๊บแล้วก็มาดูกันที่หน้าแรกนะครับผมตามนี้เลยมีหน้าสีหนึ่งหน้านะครับแล้วก็สารบัญปุ๊บแล้วก็ฝนตกหนักจังเปียกไปหมดเลยตาม ANime มันก็จะปรากฏประมาณนี้แหละนะครับแล้วอยู่ดีๆนะครับผีก็โผล่มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็บอกว่าเห็นไหมอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่ามันมี ANime นะครับที่กำลังฉายอยู่ใน Muse Thailand นะตอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมจะไม่สนทยายสำหรับเนื้อเรื่องหรือว่าบรรยายอะไรมากนะครับก็แนะนำให้ไปดู ANime นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผีโผล่มาจ่าๆอย่างนี้แต่มันก็ยังเลือกที่จะขาย service มากกว่านะครับ <laughs> โอ้เรียกได้ว่า จัดว่าแจ่มครับเรื่องนี้จัดว่าแจ่มผมให้ผมเรื่องนี้นะคะแนนความสนุกผมให้8เต็ม10เลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับสนุกดีนะฮะ service ก็จัดจ้านดีนะครับแล้วยิ่งฉากตอนอาบน้ำนี่คือโอ้โหเด็ดมากนะฮะโคตรเด็ดนะครับผมแล้วก็จะมีผีมานอนด้วยอะไรแบบนั้นนะฮะก็ถ้าใครที่แบบชอบอ่านเนี่ยก็เนี่ยแหละอ่าน Manga ก็จะได้อีก feel หนึ่งนะครับถ้าดู ANime ก็จะรู้สึกได้อีก feel หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จะพิจารณาเลยนะครับสำหรับมิเอรุโกะจังก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ KADOKAWA ดูด้านหลังเลยนะครับก็คุยกันท้ายเล่มแล้วก็เป็นน้องมิเอรุโกะจังตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ทุกคนน่าจะซึ้งใจกันดีนะครับสำหรับตอนของคุณพ่อนะฮะ จบไปนะครับมีแค่นี้โปสการ์ดแล้วก็มาดูที่มหาสงคราม32แม่มดนะครับมหาศึกคนชนเทพเวอร์ชันผู้หญิงนั่นเองนะครับ มาดูกันซิว่าเรื่องเป็นไงวะเรื่องย่อผมยังไม่ทันอ่านเลยนะคือผมพีมาเพราะว่าเห็นว่ามันเหมือนมหาศึกคนชนเทพเฉยๆหรอกนะ มาดูกันที่โปสการ์ดครับผม ก็จะเป็นอะไรเนี่ยมหาสงคราม32แม่มดที่จะเป็นใครเอ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ก็เขาเขียนมาว่าขอบคุณที่อุดหนุนนะคะอะไรแบบนี้นะฮะก็ใครไม่รู้นะยังไม่รู้นะตอนนี้ผมยังไม่รู้จักนะครับโทโมเอะโกเซนอริซาเบธบาโรธีขุนนางสตรีสีเลือดนะฮะโอ้ยไปออกเสียงรอเรือทำไมล่ะโอ้โหนะครับตามนี้เลยนะก็อ่านเรื่องย่อกันเอาผมยังไม่ทันอ่านเลยนะฮะ ปึ๊บมา ดูกันที่ด้านในครับผม มีหน้าสีหนึ่งหน้าถือว่าจัดจ้านใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะหน้าปกในก็เรียบง่ายนะครับ ก็เช่นเคยครับขออนุญาตถอดออกก่อนเพราะว่ามันมีมูลค่านะครับ ดูอย่างนี้เอาไปก่อนนะฮะปึ๊บเปิดมา ปึ๊บแม่มดคือสตรีผู้มีความปรารถนาแรงกล้านะครับผม ก็น่าจะเกี่ยวกับแนวแม่มดนั่นแหละครับตีแม่มดอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับแนวต่อสู้กันหรือเปล่ามันก็อาจจะมีแบบฉากบู๊ฉากแอคชั่นกันแต่ผมไม่รู้จุดประสงค์ไงว่ามันจะไปในทางไหนจะเป็นในทางการประลองเหมือนในมหาศึกคนชนเทพหรือเปล่าก็หรือว่าเป็นการผจญภัยการล้างแค้นของแม่มดล่าแม่มดอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาอ่านดูกันอีกทีนะครับ เอาละเราแม่มดเอ๋ยจงเข่นฆ่ากันเสียโอ้โหดูจากเนื้อเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับการประลองกันหรือเปล่านะครับแบบฆ่ากันเพื่อชิงตำแหน่งแม่มดอะไรแบบนั้นนะก็ถ้าแบบคาดเดาไม่ผิดนะก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ลายเส้นนี้ก็ถือว่าคมชัดสวยใช้ได้นะครับแล้วก็นางเอกของเราก็กำลังจะโดนประหารนะครับโอ้โหเปิดมาอย่างกับสุขาวดีอเวจีเลยนะ <laughs> นะฮะฉันชื่อสลิมเว้ยไม่ใช่บ้าฉันชื่อลิลิมโอ้โหไปอ่านสลิมนะครับอันนี้ฉันชื่อลิลิสนะครับผมเป็นฝาแฝดกันโอเค ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการล่าแม่มดว่ะเพราะว่าเนี่ยนางเอกก็เนี่ยโดนชาวบ้านประณามโดนประหารอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แบบน่าจะมีข้อตกลงอะไรกันบางอย่างนะครับที่จะทำให้นางเอกอาจจะรอดชีวิตออกไปนะครับไปสู้นู่นสู้นี่หรือไปหาของนู่นของนี่อะไรแบบนั้นนะครับตามหลักสูตรของการ์ตูนแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแนวแบบให้คำสัญญาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แนวโชเนนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่นะครับมีการทำพันธสัญญากันแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาของมิติอื่นๆนะครับที่รวมแม่มดแบบฉกาจทั้ง32คนอะไรแบบนั้นนะฮะ ข้าราชินีปีศาจอาแกตแบรดมาเรตนะครับแม่มดทั้งหลายอะไรอย่างนี้นะโอเคก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเนื้อเรื่องผมยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในแถบของชุมชนหรือว่าอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะฮะเฮ้ยมีอดัมกับอีฟด้วยนะครับเฮ้ยเรื่องนี้อย่าบอกนะว่ามันเชื่อมจักรวาลกับมหาศึกคนชนเทพเหรอทำไมอยู่ดีๆมีอดัมกับอีฟด้วยอ่ะ ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับยินดีที่ได้รู้จักอะไรแบบนี้นะก็จะมีผู้หญิงทั้งเรื่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูฉาก service นะมีไหม อาจจะได้บอกไงก็ถือว่ามีฉาก service ไหมมันก็ไม่ได้ service แบบโป๊เปลือยหรือว่า18บวกว่าไปแวมๆนะมันก็จะเป็นแบบมุมกล้องแบบเนี้ยมุมกล้องแบบโชว์มุมกล้องใต้กระโปรงหรือว่าโชว์แบบโอ้โหสัดส่วนของบั้นท้ายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ขายพวกนมพวกแตงโมอะไรแบบนี้นะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ น่าไปลองจัดดูนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มขายแล้วนะเริ่มมาขายแบบปกติแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบโปสการ์ดอะไรแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าแล้วแต่คนจะอยากเก็บแล้วกันนะครับก็เป็นว่าที่สั่งมาก็จะมีประมาณนี้นะครับมี2เรื่องนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็โปสการ์ดทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อยไปอ่านกันอีกทีนะครับส่วนไอ้มิเอรุโกะจังก็รู้ๆกันอยู่ในสำหรับอนิเมะนะฮะก็เป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับงานหนังสือของพี่ Phoenix NEXT ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไปแบบไปไวหน่อยนะครับเพราะว่ามีธุระต่อนะครับ